สวัสดีครับ พบกับช่อง Bonsai Story เรื่องเล่าบอนไซอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับหินให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ เพื่อนๆเคยเห็นการโชว์ไม้บอนไซของคนญี่ปุ่นกันไหมครับ ใกล้ๆต้นไม้เราจะเห็นก้อนหินรูปทรงแปลกตา แต่สวยงามน่าหลงไหล นั่นก็คือซุยเซอิ หรือหินซุย หินซุยเซอิเป็นศิลปะของการชื่นชมหินที่เกิดขึ้นในธรรมชาติ มีกำเนิดในประเทศจีน ราว 1,000 ถึง 2,000 ปีที่ผ่านมา และแพร่หลายไปสู่ประเทศญี่ปุ่น ไปสู่ประเทศเกาหลี และในโลกตะวันตก ปัจจุบันผู้สนใจศิลปะแขนงนี้กำลังเพิ่มจำนวนขึ้นออกไปอย่างทั่วโลกนะครับ ศิลปะการสะสมหินมีรูปแบบและก็มีชื่อเรียกต่างๆกันออกไป ก่อนเราจะรับชมกันต่อไปนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งติดตาม หรือคอมเมนต์มาคุยกันก็ได้นะครับ ซุยเซอิเป็นรูปแบบศิลปะแขนงหนึ่ง ซึ่งถูกพัฒนามาจากการชื่นชมความงามของหินในประเทศจีน ที่มีชื่อเรียกว่ากองชิ และเป็นศิลปะที่คู่กันมากับศิลปะบอนไซ คำว่าซุยเซอิในภาษาญี่ปุ่นหมายถึงหินที่อยู่ในน้ำ ชื่อนี้ได้มาจากการที่ในสมัยโบราณ หินจะถูกจัดไว้ในถาดน้ำ เป็นเวลานับร้อยปีมาแล้ว ที่ชาวญี่ปุ่นเก็บหินจากแม่น้ำมาถูมาขัดเกลาด้วยกระแสน้ำ เพื่อนำมาจัดวางแสดงคู่กันกับบอนไซ ปัจจุบันความนิยมซุยเซอิในโลกตะวันตกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีชื่อเรียกเป็นของตนเองว่า Viewing Stone หรือหินทิวทัศน์ อย่างไรก็ตาม หินทั้งสองก็ไม่เหมือนกันเสียเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าหินบางประเภทก็ไม่มีในญี่ปุ่น แต่ก็เป็นที่นิยมของนักสะสมทั่วโลก และศิลปะซุยเซอิของญี่ปุ่นนั้น จะมีความละเอียดและตายตัวมากกว่า แต่ซุยเซอิของญี่ปุ่นก็ยังคงเป็นบรรทัดฐานสากลในการจำแนกประเภทหินที่ใช้กันทั่วโลก สำหรับคนทั่วไปแล้ว Suiseki อาจเป็นเพียงหินก้อนหนึ่งเท่านั้น แต่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบและเข้าใจในศาสตร์ด้านนี้ Suiseki จะมีคุณค่ามากกว่าแค่หินก้อนหนึ่ง เราไม่สามารถคาดหวังความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับทุกคนได้ ความรู้สึกสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวจากหิน และสามารถปล่อยให้จินตนาการล่องลอยอยู่ในโลกของ Suiseki ได้ อย่างไรก็ตาม ความสนใจ Suiseki เกิดขึ้นกับเราได้ หากมีบางสิ่งบางอย่างใน Suiseki ดึงดูดเรา เมื่อเราเห็นมัน นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่เพียงพอสำหรับการเริ่มพัฒนาความเข้าใจใน Suiseki ความเข้าใจ Suiseki เกี่ยวข้องกับการพัฒนาจิตใจ และความรู้สึกของแต่ละคนอีกด้วยนะครับ Suiseki ไม่สามารถสร้างขึ้นได้ด้วยฝีมือของมนุษย์ ต้องเป็นหินที่มีรูปทรงเกิดขึ้นเองจากธรรมชาติ เพราะฉะนั้นหินที่มีคุณภาพดีๆ จึงมีจำนวนอยู่อย่างจำกัดในโลกใบนี้ของเรา ในประเทศญี่ปุ่นทุกวันนี้ก็ยากที่จะหาหินที่มีคุณภาพดีๆสักก้อนหนึ่ง อาจจะเป็นเพราะเหตุนี้จึงทำให้ Suiseki ของญี่ปุ่นมีราคาสูงลิบลิ่ว แต่ในประเทศอื่นๆ ยังมีหินคุณภาพดีๆอีกจำนวนมากที่อาจจะยังไม่ถูกค้นพบนะครับ scholarrock เป็นชื่อที่ชาวตะวันตกใช้เรียกศิลปะกองชิของจีน การที่ชาวจีนชื่นชมหินก็เนื่องมาจากความรักในธรรมชาติ ประกอบกับมีความเชื่อตามหลักของศาสนาและปรัชญา สิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานของชาวจีนในการสร้างสรรค์งานศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นงานภาพเขียนหรืองานแกะสลัก เนิ่นนานมาแล้วที่ชาวจีนเรียนรู้ที่จะสร้างสวนที่สามารถสื่อได้ถึงธรรมชาติที่พวกเขารัก สวนดังกล่าวรวมถึงการใช้ต้นไม้ขนาดเล็กและหินขนาดใหญ่ เพื่อแทนเทือกเขาลำเนาไพร Suiseki เป็นภาษาญี่ปุ่นหมายถึงหินที่อยู่ในน้ำ ชื่อนี้ได้มาจากเดิมทีหินจะถูกจัดวางไว้ในถาดน้ำ เป็นเวลานับร้อยปีมาแล้วที่ชาวญี่ปุ่นเก็บหินจากแม่น้ำมาเพื่อจัดวางแสดงคู่กันกับ bonsai เพื่อเป็นฉากหลังเหมือนภูเขา ประเพณีในการชื่นชมความงามของหินขนาดเล็กจากจีน เป็นที่นิยมของชาวญี่ปุ่นมาช้านาน จนกลายเป็นวัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่นได้ชื่นชมหินขนาดเล็กที่มาจากจีน หินจากจีนที่ส่งมายังญี่ปุ่นในระยะแรก จะเป็นหินที่มีแนวรูปทรงแอบสแตรก และมีรูบนหิน มันถูกจัดวางไว้ในถาดเซรามิกหรือถาดทองเหลืองที่ใส่กรวดเอาไว้ ชาวญี่ปุ่นเป็นชนชาติที่ยกย่องและเทิดทูนธรรมชาติมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้ว จึงไม่แปลกที่ความนิยมชมชอบในศิลปะซุยเซอิ จะยังคงแพร่หลายในประเทศญี่ปุ่นจนถึงทุกวันนี้ คนญี่ปุ่นได้พัฒนากฎเกณฑ์รูปแบบของซุยเซอิขึ้น อย่างมาก จนเป็นแม่แบบสำหรับกฎเกณฑ์ของหินทั่วโลก Suseok ประเทศเกาหลีก็เช่นเดียวกันกับประเทศญี่ปุ่นที่ได้รับ วัฒนธรรมศิลปะการชื่นชมความงามของหินจากธรรมชาติ จากประเทศจีนมายาวนาน ความเชื่อและความเคารพในธรรมชาติก็ยังคงอยู่ในจิตใจของชาวเกาหลีเช่นเดียวกับชาวจีนและชาวญี่ปุ่น ศิลปะนี้จึงมีในประเทศเกาหลี จนถึงในยุคปัจจุบันทุกวันนี้ Viewing Stone หรือหินทิวทัศน์ ของชาวตะวันตก ศิลปะด้านนี้ยังคงดูแปลกใหม่สำหรับโลกตะวันตกอยู่ แต่นับวัน กลับได้รับความนิยม ยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น การพิจารณาลักษณะของหินเราต้องเข้าใจองค์ประกอบของหินซุยเซอิที่ดีและความแตกต่างของรูปทรงอย่างชัดเจน ในประการที่หนึ่งนะครับก็คือพิจารณาจากลักษณะของรูปทรง องค์ประกอบนี้จะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดที่จะดูว่าซุยเซอินั้นมีคุณภาพแค่ไหน หินก้อนใดก็ตามที่ทำให้เรารู้สึก ไม่เป็นธรรมชาติเมื่อเรามอง ก็จะถือว่าหินนั้นไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นซุยเซอิได้ เมื่อมองในทุกด้าน ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านขวา และด้านล่าง หรือด้านบนของหิน ขนาดและความหนาของรูปทรงจะต้องมีความกลมกลืนกัน มีความสมดุลกันในส่วนของหน้าหิน แล้วก็ ฐานของตัวหินจะต้องมีลักษณะที่เรียบ เมื่อมองดูแล้วมีลักษณะเรียวเป็นเหมือนกับรูปตัว A แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งนี้เป็นเพียงทฤษฎีในภาคปฏิบัติ จริงๆจะใช้วิธีนี้เป็นแนวทางพิจารณารูปทรงและความสอดคล้องกลมกลืนของลักษณะในแต่ละด้านของหิน และพิจารณาจากมวลและรูปทรง ความหนาหินอาจจะบาง เบาและสวยงาม แต่บางก้อนอาจจะดู มีน้ำหนัก มีพลัง หินควรมีลักษณะที่เป็นฐานเรียบ ถ้าเราวางหินในถาดเราจะเห็นได้ทันทีว่าตรงไหนต้องแก้ไขอย่างไร หินเมื่อวางในถาดทุกๆส่วนของฐานจะต้องสัมผัสกับทราย ภาพของทรายจะแทนเหมือนกับสระน้ำหรือทะเล และนิยมทรายที่มีลักษณะสีออกจะเป็นสีครีมนะครับ ถาดไม่จำเป็นจะต้องบางมากๆ แต่ขนาดและรูปทรงควรสัมพันธ์กับ ขนาดและรูปทรงของหิน ประการที่สองที่เราจะพิจารณากันก็คือในส่วนของคุณภาพ สำหรับการที่จะบอกว่าหินมีคุณภาพหรือไม่นั้น หินจะต้อง แข็งแกร่งและมีความหนาแน่นพอที่จะไม่เปลี่ยนคุณภาพ ไม่แตกหักได้ง่ายๆ ปกติมอสจะขึ้นบนหินที่เปราะ เพราะว่าหินที่เปราะจะดูดซึมน้ำได้ดีกว่า หินภูเขาไฟแตกหักง่าย จึงไม่เหมาะที่จะเป็นหินซุยเซอินะครับ ซุยเซอิควรมีความแกร่งพอประมาณที่จะรักษารูปทรงของมันเอาไว้ได้ เมื่อเรารดน้ำลงไปบนหินมันจะสามารถคงความเปียกชื้นของน้ำเอาไว้ได้นาน คนญี่ปุ่นจะเก็บหินไว้ในที่ร่มและก็ขัดถูด้วยผ้าฝ้าย ก็จะเป็นการ สร้างความงดงามให้กับตัวหินได้นะครับสำหรับในวิธีการนี้ ในยุโรปนิยมใช้น้ำกลั่นเพื่อป้องกันการเกิดคราบที่จะมากับน้ำ ประการที่3สีจะต้องไม่ทำให้รู้สึกแปลกและไม่เป็นธรรมชาติ สีของเนื้อหินจะต้องสื่อให้เห็นถึงจินตนาการ รู้สึกได้ถึงภาพของทิวทัศน์ในธรรมชาติ ในโลกของซุยเซอิความสง่างามและความสงบของจิตใจถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ สีเข้มจะเป็นสีที่นิยม หินที่มีสีดำจะให้ความรู้สึกถึงรสนิยมที่ละเอียดอ่อน และจะเป็นเงาแวววาวเมื่อถูกสัมผัสกับน้ำ หลักการพิจารณาหินในประการที่ 4 ก็คือ เนื้อพื้นผิว หินในธรรมชาติจะถูกล้างโดยกระแสน้ำในแม่น้ำ หรือทะเลสร้างให้เกิดเนื้อที่เป็นเอกลักษณ์ของพื้นผิว ในโลกของซุยเซอิ เนื้อหินจะมีความแข็งแกร่งและมีความอ่อนของตัวมันเอง และมันจะถูกกัดกร่อนโดยคลื่นลมโดยน้ำและทำให้มันกลายเป็นซุยเซอิที่สวยงาม และในประการที่ 5 อายุของหิน ในโลกของซุยเซอิ ในการสร้างหินซุยเซอิ อาจใช้เวลาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 10 ปี หรือบางก้อนอาจจะถึง 20-30 ปีก็อาจจะเป็นได้ หินบางชนิดเมื่อระยะเวลาผ่านไป สีอาจจะเปลี่ยนไปจากเดิม หรือรูปทรงก็อาจจะเปลี่ยนไปจากเดิมผ่านการขั้นตอนของการเก็บรักษาและการดูแล การชื่นชมความงามของซุยเซอินั้นเกี่ยวข้องกับการพัฒนาจิตใจอารมณ์ ความรู้สึกสุนทรียะ ในด้านสัมผัสของธรรมชาติ กับแต่ละคนนะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องเล่าในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการจัดองค์ประกอบศิลป์ของงานบอนไซของเรากันนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย ในท้ายนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งติดตาม หรือเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาคุยกันก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ